มาพี่น้องในบาทแรกเนาะ ที่แหกมันขึ้นน้องตีทองอยู่บ่ สิวันกันแค่ฟังก้อนพี่น้องเลย สิบุดึกลง นี่ ทางนี้สองตัวได้ถือทองเลยน้ำมือนี่นะ โอ้ย ผมแตกครับพี่น้องเลยตกพังคน โอ้ย อ่ะลองหาผมก่อน มันอยู่มันอยู่พี่น้องเลย ใส่มันอยู่บ่ ใส่ โอ้ โอ้พี่น้องเลย รายการถือทองนี่ มาพี่น้องเลย มาทบไปกินแรงอยู่ สบายดีพี่น้องเลย วันนี้มาพบพ่อกับอ่าน้องชลาอีกแล้วเนาะ มาอยู่ที่น้องช้าพี่น้องเลยน้องเตยทองเพิ่นว่าน บ้านแรกพี่น้องเพิ่นจอบบ้อน จักสิพ่อบ่พ่อมาลุ้นนำกันเอ้า หมดแล้วบาทนี้ จังได พี่น้องเลย พ่อบ่
พออยู่
ฮึ
พออยู่
ใส่มาโซ่ดู
เอ๊บ
ฮึบไอ้ไรพี่น้องเลย แต่การเลยนี่เนาะ ฮึ ใส่ พ่ออยู่บ่เนาะเป็นขี้โม่จักนี่ <laughs> วันแรกแหกมันพี่น้องเลยใส่ อู้ ปลายัง
พอน้อย
เอาขอน้อย โอ้โตพี่น้องเลยตัวเดียวนะบ่
เลย
ใส่ใส่เบิ่งดูเบิ่งดู อ๋อโธ่พี่น้องเลย เอาเอาพอได้อ่าปิ้งแรงเนาะ ขอให้มันมันพี่น้องเลยบานแรกกะ อ่าจวดไปแล้วแห่น้อยๆดีบ่
โดย
โอ้ โอ้ยเอาสบายดีเด้อน้องเตยทองเนาะ
โดยสบายดี
คนประกล้าโนมือเลยพี่น้องเลยไปจิปล่อยปลากันไป <laughs> เอาสบายดีทำน้องจ้อยน้ำเนาะ
โดยสบายดี
พี่น้องเลยใช้วันแรกแหกมานเพิ่นแห่น้อยพี่น้องเลย โอ้เดี๋ยวน้องหลาชิวานบาต่อไปพี่น้องเลยเนาะ เด้ โอ้ได้การซะพอได้อ่าปิ้งแรงเนาะ มาหาแนวกินแรงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ให้อยู่หน้าอยู่กลางดงกลางป่าเนาะ มาตึกแห่ มาตั้งแต่รอบก่อนพี่น้องเลยบ่ได้มาอีกรอบนี้ น้ำก็สิบกลงขอลงจักหน่อยหนึงเนาะ ไปเดี๋ยวน้องหลาชีไปรุ่นวานอีกฟังพุ่นพี่น้องบาดนี้ มาพี่น้องในบาทแรกเนาะ ที่แหกมันขึ้นน้องตีทองอยู่บ่ สิวันกันแค่ฟังก้อนพี่น้องเลย สิบุดึกลงไกลเนาะเพราะว่าบาทแรกมันต้องแถวๆนี้แหละแถวนี้มันเป็นบอลเลิกสุด เดี๋ยวสิลองงมมันก่อนพี่น้องเลย อุ้ยน้ำคือเย็นแท้วะ
โอ้ย
จิกตีนก่อน ก่อนโอ้ย จิกตีนก่อนน้องจะเฮ้ย ยังยังมาทันยังมาทัน ใช่ใช่ตีนแห่แป๊บนึงเด้อพี่น้องเลย ลงพี่ก่อนน้องใจลงมาลงนี่ ฮบ โอ้ตัวพี่น้องเลยมา อ่า มาลุ้นนำกันพี่น้องเลยอืมตัว โอ้ออกไปเบิดเลยพี่จ้อย ออกไป
โดย
สองตัว ทัน บู๊เรากันพี่น้องเลย มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น โอ้ยเสียดายน้องถวย มาทันอยู่ถ้วยทองเลย นี่นี่ ดีดี ออกแล้วไปจัก แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ยังขึ้นมาได้พี่น้องเลย โอ้
ปลาในโทรศัพท์บักนี่ก็ดีนึกแขนมา
บอ
อีน้องคลิปนี่แหละ
เห็นอยู่ปะ ออกออกแล้วไปจัก
อย่าหันแล้วมันออกไปใช่
บ้า เพราะว่า ทางนี้จับพิษนะยังตีนแห่ โอ้ย ไปแล้ว
ไปบดกูโต
ฮะ
ไปบด
ยังทันอยู่สองตัว แต่ยังเอาขึ้นบ่ได้เพราะว่าแห่มันพันแหง
ตัวก็สูดเขา
ฮะ
มุดสูดตีนมันเข้าต้อมต้อม
จอยเบิ่งเด้อ อุ้ย ตีนแห่มึงนึงโอ้บ่กล้าโซ่บ่กล้าโซ่ เดี๋ยวรอขึ้น
ปลาดอกสามตัว
โอ้ยไปแล้วตัวนั้นใหญ่แห้งเลยตัวออกนะ มันบุแห้งนี่อุ้ยยังยังยังอยู่เตี้ยตีท้อง
มาสีซอย
ถือทองมาซอยเด้ มือถือเด้
ทัน
ฮะ
ทันบ่
มามางมดูเขาจับไว้สองตัวนี่นะ งมดูตัวนั้นใหญ่แห้งเลยตัวนั้นเพราะว่าบุกล้าปล่อยสองตัว
อยากพออยู่อยากพออยู่
เขาเข้ามามาออกนะ ทันปะงมดู เขาว่าชูนอยู่เลย อ่ะหมูลงตีท้อง ทัวชิพ่อพ่อพี่น้องพัวทันบ่
ทันแล้ว
ทันเลย <laughs> ในการใช่พี่น้องไงฮุบขึ้นมาเบิดนะ
จะไป ทันตัวเดียวใช่ไหม
เออตัวนี้เพราะว่าเห็นมันออกออกไปแล้วตัวนั้นไงตัวนั้นตัวนั้นออกแล้วมัน
ไปซะ
บุบุมันบุตีนแหออกเลย เพราะว่ามีสี่ตัวลงงมไป ไปในการมาลุ้นกันพี่น้องบ้านนี้อัดเชียงหึงไงเด้อ ต้องขอโทษขออภัย <laughs> นี่นี่นี่ถึงใจมึงใกล้ๆดู อู้ นี่นี่น้องหลากัน ในการน้องจอยไปไปขึ้นไปเจ้าทองพอแล้ว
คอยลากคอยลากแหขึ้นเนาะ
ค่อยๆตุ้มตุ้มขึ้นเบิดแล้วเนาะ
ยังเบิ่งปลานี่ ว่ามันสิยังจักโต เบิดเท่านี้ไปเอาขึ้น
อันนี้พี่น้องเลย นี่ ทางนี้สองตัวได้ถือทองเลยน้ำมือนี่นะ
ตัวนี้ตัวเดียว
<laughs>
เออ
นี่ โอ้ขาวเจ้าโล่เลย พี่น้องเลย โอ้ไฟเจ้าทอง ตัวน้อยตัวนี้ตัวออกไปแล้วไงนะตัวน่ะ มันบุกออกเลยกินแหเอาบุอยู่
เออ
เออมันบุกออกเลยคุบคุบคุบน้ำก็บ่ทัน
ไปขึ้น
อ่า บานแรกพี่น้องไงแหก็ชีประมาณนี้เนาะ นี่
พ่อช่วยขึ้นเอาช่วย ช่วย
ได้สองโตสามโต
น่ะบักเลยขึ้นเอาไปบักช่วยไป
อ่ะพี่น้องมันอยู่มันอยู่พอได้อ่า ปิงแรงอยู่ในนี้เนาะ แต่แหก็จะพร่ำแหกันพี่น้องมันเป็นแหเอ็นน้อย มันจะเกาะไม้ประมาณนี้แหละหยุ่งขนาดเลยเพื่อจะปลดได้นี่ก็ได้เติมหนึ่งอยู่ อ้าวพันกับแท้นี่ นอกจากเซียนเพิ่นเฮ็ดง่ายพี่น้องเลยน้องหล่าเชื่อบ่แม่นเซียน นี่ นี่เอาแล้วพี่น้องเลย ตัวหนึ่ง ตัวที่สองนี่ อืมพอได้กินแรงอยู่ นี่ตัวนี้ บาทแรกแหกมันพี่น้องเลย โอ้ได้การเลยนี่ ขับอยู่ขับอยู่ เอาปลดปลาเดียวกันน้องหล่าขออนุญาตปลดแหต่อพี่น้องปลดปลาแล้วก่อนเนาะ มาหาอยู่ในอยู่ในกินพี่น้องเลยตัวแรงตัวนั้นบ่ทันเนี่ยพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าน้องหล่าขี้โม่ตัวใหญ่นับบ่ทัน บาทแรกอ่าได้อยู่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวน้องหล่าขออนุญาตอัน นี่ก่อนพี่น้องเลยปลดแหก่อนแหขี้ยุงขนาดเลย แตกแตกบุแตก มาพี่น้องเลยบาทที่สองเนาะ โอ้ย ผมแตกครับพี่น้องเลยตกพังก่อน ไปออกเราไปจักหา
ตลาดมาตัวนั้น ก็ได้ร้อยเช้าเสร็จเออ
อ่า
นี่
ขอใหญ่ อันนี้ปลาดุกน้อย ไปได้ไงถือทองมาด้วย โอ้ บักมานอยู่สนองถือทองนี่
บักคืบนึงบ่แพ้บักคืบแล้วบาทนี่
ฮะ
บ่แพ้บักคืบนึงละ
มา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 เอาบ่ยอมแพ้นะเฮาเนาะ อาชิวาลงสลามอีกนี่จะว่าจมอีกรถ บ่นี่ชิวานี่บ้านนี่ บ้านนี้บ้านนี้บ้านแรกบ้านนี้ต้องมาน้องจ้อย ต้องเชื่อแล้ว
แอนนี่น้อยเนาะ
เอาว่าบ่ เจ้าถ้าเบิ่งรถ พอชิวันอัน ได้ปลาตัวใหญ่ๆให้เจ้าเบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มาน้องจ้อยมาเฮามา มานี่เด้อน้องจ้อยเด้อ เอาดีเด้อน้องจ้อยเอ้ย
นั่นไม่ใช่เห็นยังงงได้
ต้องเบิ่งแล้วมาถ่วยท้องเห็นนี่นะ ยังแล้ววะ
ยังยังยังว่าเลย
เอาบ่พึ่งช้ำ อ๋อถ้าเบิ่งรถถ้วยทองเขาว่าหวานแฮบ่แตกต้องได้ได้ของแปลกเขาบอกนะ ขันได้อลีเด้อ บ้า ถ้วยทองไง
งานไปเลย
หวานแฮแตกแล้วบ่ทึก บ่ซ้ำแฮหวานแฮบ่แตกครับ มันกว่า อันนี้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  ถึกทุกคนหินนั่นแหละ โอ้ย อ่ะลองหาผมก่อน มันอยู่มันอยู่พี่น้องเลย ใส่มันอยู่บ่ ใส่โอ้ โอ้พี่น้องเลย รายการถือท้องนี่ มาพี่น้องเลย มาโทษพอได้กินแรงอยู่เอาเอามัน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  เอาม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 า โอ้ ตัวปักใจเลย กำเต็มกำ นี่ โอ้ย ขาวจุดหลุด โอ้ ผลงานทั้งหมดนี้พี่น้องเลย พอได้กินแรงอยู่เนาะ ใส่น้องตีทองมันอยู่ตีทอง
มานบ่มาน
โอ้ยมาแข่งกันมาแข่งกันเถอะเนาะ โอ้ย แง่น้อยๆบ่ได้กินนกตีทองนะ <laughs> เอ็ดหยอกตีทองพี่น้องเลย นี่ โอ้ย พี่น้องเลย พอได้ปิ้งแรงอยู่ ไปมาเบิ่งดูผลงานของวันนี้นะ นี่น้องจ้อย โอ้ลายอยู่ลายอยู่ พี่น้องเลยเบิ่งกันเบิ่งกัน ได้กี่ตัวนี่ นี่ ดูใกล้ๆดู อ่าตัว โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นมาได้ตัวเรื่องนี่ บ่ได้กบบ่มานกบมื้อนี่ มันได้ปลา เอาไว้พี่น้องเลย ก็พอได้กินแรงอยู่พี่น้องเลยไปโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องสลาจะขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเลย ไปพบพ่อคลิปหน้าเนาะ อ่าวันนี้กันเดียวน้องหลาขอตัวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยสบายดีพี่น้องเลย